มาดูธนบัตรกันมีธนบัตรอะไรบ้าง ธนบัตรสองรัชกาล อย่างนี้นะคะ เรียกธนบัตรสองรัชกาล ธนบัตรชนิดราคา100 บาทที่ระลึกนำธนบัตรออกใช้ครั้งแรกค่ะ ธนบัตรสองรัชกาลแบบนี้รับซื้อไม่รับซื้อค่ะ จริงๆแล้วจะไม่อยากแลกด้วยเพราะป้านาแลกมา100 บาทป้านาก็ให้เขามาแลกคืนไป100 บาทเหมือนกัน ไม่ได้บวกกำไรอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามีหน้าแบงก์การันตี100 บาท ไม่ต้องเอามาขายนะคะ ทุกคนถ้าใครมีอันนี้นะคะ ถ้าอยากขายเข้าธนาคารเลยไปฝากเลยค่ะ เอาไปเข้าบัญชีเลยนะคะ ไม่ต้องส่งมา ส่งมาแล้วเสียค่าส่งนะคะ เอาไปเข้าบัญชีได้เลยมีมาสองใบ แบงค์ร้อยสองรัชกาล เป็นแบงค์เป็นธนบัตรที่ระลึก การนำธนบัตรออกมาใช้เป็นครั้งแรก เขามีสองพระองค์ไงเราเลยเรียกสองรัชกาล อ๋อมีมาแค่นี้ โอ้ยแล้วมันจะได้อ๋อได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าได้เหรียญรัชดา อันนี้หนึ่งใบ สภาพเขาก็เหลืองเก่าไม่เป็นไร อันนี้ให้70 บาท เขาเก่าขอบเหลืองหมดแล้ว70ก็เป็น270โอเค ได้อยู่ได้อยู่ นะคะ ก็ตามนี้ธนบัตรนะคะ ธนบัตรที่ระลึกนะคะ อันนี้เป็นธนบัตรที่ระลึก ชนิดราคา100 บาท พระชนพรรษา60ค่ะแบงค์60เขาจะมีสองแบบเนาะอันนี้จะเป็นแบบพระชนพรรษา60และอีกแบบหนึ่งคือ ครองราช60ที่เป็นแนวนอนมีกระดาษแผ่นพับมีปกค่ะ มี60พระชนพรรษากับ60ครองราช ราคาของที่ระลึกตอนนี้นะคะ ราคาไม่สูงนะคะ ทุกคนราคาไม่สูงราคาต่ำมากนะคะ ราคาของที่ระลึก ลดกว่าตอนที่เมื่อก่อนโอ้โหนะเป็นไม่รู้กี่เท่าตัว อย่างอันเนี้ยป้านาเคยขายได้ประมาณ300 บาทจริงๆค่ะ เคยขายได้300 350อยู่ช่วงหนึ่ง แต่ป้านาเป็นแม่ค้าซื้อมาขายไปป้านาเลยไม่ได้เก็บ ถ้าเก็บไว้นะเจ็บตัวแน่เลยจาก300เหลือเท่าหน้าแบงก์อะ ค่ะ ป้านาซื้อมาเพื่อจะขายต่อซื้อมาก็ขายไป ถ้าอันไหนที่ขายไม่ได้ป้านาก็ไม่ซื้อ อันนี้ก็คือให้แลกได้เท่าหน้าแบงค์เท่านั้น แต่ไม่มีการรับซื้อนะคะ ถ้าใครจะแลกนะ จะส่งมาแลกนะไม่ต้องค่ะ เอาเข้าธนาคารไปเลย ฝากธนาคารไปเลยค่ะ ฝากไม่ได้แลกนะ ธนาคารเขาไม่ได้รับแลกนะเขารับฝาก รับฝากเราต้องไปเขียนใบฝากอะค่ะ ฝากเข้าบัญชีไว้ได้อยู่ นะคะ ธนาคารเขารับ ค่ะแบงค์ที่ระลึกนะคะ สภาพนะคะ จากที่เคยมีราคาสูงๆนะ ตอนนี้นะปัจจุบันนี้ ไม่มีราคา ราคาตกเยอะมากนะคะ ยกตัวอย่างมาได้จะยกตัวอย่างให้ดู นะคะ ธนบัตร อย่างกาญจนานี่คือ500กาญจนาใช่ไหมคะ จากเมื่อก่อนเคยขายได้พันกว่านะคะ เกินพันนะคะ แบงค์500กาญจนา ณ ปัจจุบันไม่มีราคาเกินหน้าแบงค์แทบจะให้แลกเท่าหน้าแบงค์เลย ค่ะ ถ้าซื้อ กันจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน50 บาท เท่ากับว่าซื้อ550อะค่ะ แบงค์500กาญจนาที่เห็นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบงค์ราชินี ธนบัตร ที่ด้านหลังเป็นพระราชินีแบบนี้ ไม่เป็นราคารับซื้อนะคะ ใช้ได้ปกติเท่ากับ500เลยค่ะ เพราะรุ่นนี้มีฟอยล์นะคะ คือมีฟอยล์อย่างเงี้ยนะคะ มีฟอยล์เข้าตู้ ATM ได้อยู่นะคะ รุ่นนี้ค่ะ ใช้จ่ายได้ปกติเลยนะคะ ไม่ได้รับซื้อค่ะ ถ้าใครคิดจะส่งมาแลกส่งมาขายไม่ต้องส่งนะคะ ใช้ไปเลยใช้ปกติ แต่ถ้าก็ไม่แน่นะ ไปถามร้านอื่นดูก็ได้ว่าเผื่อใครร้านไหนเขารับนะ แต่ร้านป้านาไม่ได้รับ เพราะขายยากค่ะ ขายไม่ได้นะคะ ซื้อไว้แล้วขายไม่ได้ป้านาก็ไม่ซื้อค่ะ อะไรที่ขายไม่ได้ป้านาจะไม่ซื้อป้านาบอกแล้วเนาะว่าซื้อทุกอย่างที่ขายได้ที่ขายไม่ได้ป้านาไม่ซื้อนะคะ แบงก์กาญจนาแบงค์500ราชินี ตอนนี้ที่มีราคาเกินหน้าแบงก์ก็จะเป็น แบงค์ที่ระลึกราคาเกินหน้าแบงค์แบงค์ที่ระลึก แบงค์ ราคาเกินหน้าแบงค์ไม่ใช่แบงค์ที่ระลึกสิแบงค์500นะคะ พระปรางนะคะแบงค์500แบงค์หมุนเวียนอะพระปราง เนี่ยพวกเนี้ยไม่ขายไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นสภาพนี้ ค่ะ ขายไม่ได้ ก็มี อันนี้ก็จะเป็น แบงค์ที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติ ครบรอบ60อันนี้จะเป็นแบงค์ของ พระบรมเนาะสมัยนั้นเนาะเขาเรียกพระบรมเนาะ60 ปี60 พรรษาพระบรมเนี่ยค่ะที่แบงค์ก็จะเขียนไว้เลยเห็นชัดเจนนะ ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคล พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5 รอบค่ะ5 รอบ60 พรรษา แบงค์นี้เคยรู้สึกจะน่าจะถึง500มั้ง เคยขายอะเกือบอะแต่เกิน300แน่นอน300 400อะได้ ปัจจุบันนี้ป้านาถรับซื้ออยู่ที่120 บาท ค่ะ สภาพนี้เลยนะคะ120 บาท ถ้าเก่า มีรอยพับไม่รับซื้อไม่มีราคาไม่เป็นราคาเลยนะคะ ถ้าเก่าหน่อยเก่าหน่อยที่มีรอยพับรอยย่นหน่อยนะคะ ไม่มีราคารับซื้อกันเลยค่ะ เอาไปใช้ได้ปกติเลยนะคะ ถ้าเก่าค่ะ ที่รับซื้อก็คือใหม่ไม่ผ่านการใช้งาน หลายคนบอกใหม่นี่ต้องไปเอาที่โน่นที่นี่ไม่ใช่ค่ะ คนเขาเก็บไว้ขายแบบนี้แหละเขาเก็บของที่ไม่ได้ผ่านการใช้งาน มีค่ะยังมีเยอะอยู่นะคะ ยังพอหาซื้อได้ค่ะ ต่อมาก็เป็นแบงค์พระเทพ แบงค์เนี้ยน่าเก็บเนาะ น่าเก็บหมดแหละ น่าเก็บทุกแบงค์อะค่ะ อันนี้ก็เป็นแบงค์สมเด็จพระเทพ เราจะเรียกกันสั้นๆนะคะ เรียกกันง่ายๆสั้นๆ ชื่อเต็มๆของธนบัตรก็คือ ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องใน โอกาสฉลอง พระชนมายุ5รอบ 2 เมษายน 2558 เพิ่งผ่านไปนี่เองนะ 2 เมษายนวัน พระราชสมภพวันอะไรเขาเรียก เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหมวดเสริมด้วยนะคะหมวด S พอพาน หมวด S พอพาน หมวดเสริมหมายถึงที่ เสริมแทนของเสียค่ะ เสียหมายถึงชำรุด ระหว่างการที่ยังไม่ออกมาใช้อะนะชำรุดที่อยู่ในระหว่างขบวนการผลิต ค่ะ